อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูเป็นกราฟเปรียบเทียบเลยอ่ะดูนะครับเห็นสมัย 69ไหมนี่อันนี้เราเทียบเป็นสมัยเลยแท่งแรก
ไม่เห็น
คือขาของอาญา2ขาแพ่ง3วิอาญา4วิแพ่งเห็นไหม ขาอาญานะครับคนสอบผ่านเยอะที่สุดของสมัยนี้นะครับ ที่เหลือก็ใกล้ๆกันนะครับผมว่า11กับ 13% ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับต่อไปดูสมัย70วิอาญาเนี่ยกระโดดไปเลย30กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ว่าขาอื่นก็เนี่ยประมาณ 10% บวกลบนะ ต่อไปสมัย71ขาอาญาผ่านน้อยนะครับเพราะว่าไปช็อกกันตรงกฎหมายพิเศษแพ่งอันนี้ผ่านเยอะเป็นประวัติการขาวิอาญาก็ผ่านเยอะมาตลอดนะขาวิอาญาแต่ขาวิแพ่งก็จะน้อยเป็นพิเศษนะครับส่วนสมัย72ก็ขาอาญาผ่านเยอะกว่าแพ่งมันก็ไล่สลับไปสลับกันมาประมาณนี้แต่โดยรวมๆเนี่ยผมสรุปใจความได้ว่าก็อยู่ที่ประมาณ 10% บวกลบอ่ะก็เป็นเกณฑ์ปกตินะครับสอบทนายก็ประมาณนี้ครับประมาณ 10-20% เห็นแล้วก็หวังว่าน่าจะตัดสินใจกันได้เนาะนะว่า หรือว่าเห็นแล้วกลายเป็นตัดสินใจไม่ได้เลยว่าขาไหนยากขาไหนง่ายสุดท้ายก็ต้องเจอกันหมดนะครับก็แล้วแต่มุมมองบางคนดูจากเนื้อหานะบางคนดูจากสถิติการสอบผ่านนะครับโอเคก็จบไปสำหรับคำถามที่2นะ